หนึ่งเหี้ย
อย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมัน
เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับมันมันแจกแต้มไอ้เหี้ยเราแจกแต้มเราจะแจกแต้มมันอย่าไปยุ่งกับมัน
โอเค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 ได้แล้วธงบนได้แล้ว
เอาใหม่ให้ทุกคน
ไปธงกลางธงกลางกลางล่างไหมกลางล่าง
เฮ้ยไม่
เอาซ้ายก่อนซ้ายก่อน
ขยับซ้ายบนมาขยับซ้ายบนมา ไหนเราโดนไหนเรายกมันไอ้เหี้ยยกให้หมดทับเลยเราอะปะ มาขยับมาซ้ายบนซ้ายบนใครขยับรอเพื่อนตรงนี้รอเพื่อนตรงนี้รอเพื่อนตรงนี้ รอเพื่อนตรงนี้โอเคนะทุกคน
แหละ
ไอ้ทุกคนยิงเลือดดิทุกคน
ซ้ายธงบนบนนั้นที่สองนะคะธงบนนะธงบนเอาไปไหนต่อ
จะไปซ้ายต่อเนี่ยไอ้เหี้ยปิงวิ่งกลับไปแล้วเนี่ย
งั้นวิ่งกลับไปตรงกลางไหม
กลางอีเส้นนะกลางอีเส้นนะตรงกลางอีเส้น
กลางเขียวพี่โอดิกลางเขียว
มาไม่ออกมาไป
ไป
มึงปล่อยมันเถอะงั้นนะมึงปล่อยมันต่อไปไอ้เหี้ย
น้องไม่น้องบอกว่า
ไปที่บ้าน
เข้าบ้านนะ เข้ากลางเลย
ซ้ายบนขวาซ้ายบนขวา ซ้ายบนขวา
เข้าปราสาทธงบนขวาสุดไปตีธง
เฮ้ยล่างธงซ้ายล่างวิ่งออกมาวิ่งออกมา
โอ้ยเหี้ยมึงเอา
ไม่วิ่งออกประตูมาวิ่งออกประตูมา
โอ้ยแสงมากันว่ะแสงมากันแสงมากัน
วิ่ง
ซ้ายล่างโดนซ้ายล่างโดน
เขียวที่กำลังหมุนน่ะธงเขียวที่กำลังหมุนน่ะ
แม่งเยอะเกิน
ตีธง ตีไว้รอเล่นตีหน่อย
ทุกคนรวมธงล่างหน่อยเงี้ยทุกคนรวมธงล่างหน่อยฮาเลมาทุกคนรวมธงล่างหน่อย
ฮาเลมมาแล้วเร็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 ว
ธงล่าง อาริมันมาธงเราเว้ย
เฮ้ยมึงไอ้เฟิร์ส ธงซ้ายล่างสีเขียวอ่ะวิ่งอ้อมไปตีเลย ธงซ้ายล่างสีเขียวอ่ะ
เราไม่เหลือธงแล้วสัตว์เราไม่เหลือธงแล้ว เราไม่เหลือธงแล้วจากตอนแรกเราเป็น
ไม่เป็นไร
เทพ แก๊งลูกหมูยังมีธงแต่ว่ากัญชา
ไหวไหมตรงนี้ไหวไหม
ไหวไหวทับแล้วทับแล้ว
ตามกูไอ้สัตว์พี่โอตามกูทำไมเนี่ยมึงเป็นไรมากวะเนี่ย
มันชอบเจพีไง
ไหวยืดคืนไหวยืดคืน
น้ำมันนั่นน่ะ
เออเอามันเอามัน
ไหวถ้าไหวยืดคืนถ้าไหวยืดคืนถ้าไหวยืดคืนยิงเหี้ยเต้านายยิงดิแต่ไดเอ๋อเนี่ยยิงดิ
เอาธงบ้านเราธงเดียวก่อนก็ได้
โอเคได้คืนได้คืน
เอาธง
ได้คืนได้คืนได้คืน
ได้ยึดธงไว้ก่อน
เอามายืนพื้นเอามายืนธงหนึ่งก่อน
โอ้ยบอยยิงหน่อยบอยไปแล้วก็ไล่ขึ้นไปข้างบน
ได้บนได้บน
ไอ้ซิงเดินน้ำ ไล่ขึ้นไป
เออเนี่ยไล่แล้ว
เอาธงช่วยกูตีหน่อยดิ ทุกคนธงเขียวล่าง
เฮ้ยเอเซนมาเอเซน ไอ้มิโอมิโอถอยมิโอ ไปยึดตรงอย่าไปสนมัน
โอเคเรียบร้อยยึดคอไป
กำลังไป
ฟ้าล่างมาเดินมาต่อเดินมาต่อครับเดินมาต่อ
บนขวาบนขวาเร็วเยอะเลยบนขวาแก๊งลูกหมู
ไอ้ธงบนไหวไหม
บนขวาไม่ไหวสองคนนี้มาเร็ว
ฝากด้วยฝากด้วยฝากธงบนด้วย
บนขวาบนขวา
โอ้ตายเหี้ย
2 นาที2 นาทีเหลือ 2 นาที
2 นาที2 นาที2 นาที
ตายอยู่
เอางี้เอางี้เกี่ยวไก่แล้ววายคนโดนที่อะไรวะ
เต้ยสวยเต้ยสวยมา
บนขวาบนขวาแม่บนขวามีเอเซอะลงมาลงมาบนขวามีเอเซ
มันไม่ได้นับธงเว้ยไอ้
เฮ้ยมิโอมิโออยู่ขวามิโออยู่ขวา
เฮ้ยแล้วไอ้ตัวของวัชระใคร
ล่างซ้ายล่างซ้ายล่างซ้าย
F F F อยู่ F อยู่ F อยู่
ล่างซ้ายคืนล่างซ้ายคืน
ล่างซ้ายล่างซ้ายล่างซ้ายโอเคหมุนอยู่หมุนอยู่หมุนอยู่
เอางี้ล่างซ้ายทุกเอางี้เอางี้นะ
บนขวาบนขวา
ทุกคนรวมล่างซ้ายนะแล้วเดี๋ยวเราจะวิ่ง
บนขวาเต็มเลย
ลงมาล่าง
ตายว่ะไอ้เหี้ยมึงดู
ลงมาล่างครับกัญชาลงมาล่างครับมิโออยู่ข้างบนครับมิโออยู่ขวา
ไม่รู้
หน้าบ้านเรามาหน้าบ้านเรา
ลงมาหน้าบ้านไปทางซ้าย
ถอยก่อนสีหน้าถอยสีหน้ามาตามผมมา
ไปซ้ายเลยไปซ้ายไปซ้ายครับ
กูวิ่งอยู่กูวิ่งอยู่กูวิ่งอยู่โอเคเอาออกซ้ายได้ออกซ้ายก็ได้
ออกซ้ายวิ่ง
ออกซ้ายตรงไปตลอดเลยตรงไปตลอดเลยตรงไปตลอด
ซ้ายแล้วยึดออกซ้ายแล้วก็ยึดธงธงที่เหลือ
ไอ้เหี้ยมีโอมันยึดธงธงล่างอยู่แล้ว
ตีธงด้วยครับโอเคตีแล้วครับ
โอเคตีตีแล้วก็ยึดตีแล้วก็ยึดตีแล้วก็ยึดแล้วก็ไปต่อเลยตีแล้ว
เต้ยเต้ยเต้ยช่วยตีดิตีธงก่อนเออยึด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 
เฮ้ยธงหน้าบ้านเราโดน
เองกด
เฮ้ยจำมั่มเอาจำมั่ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยไม่เป็นไรเอา
ไม่ได้อะยึดไม่ได้ว่ะ
ยึดไปข้างหน้าอย่างเดียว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 
ไอ้เหี้ยตาย
ชามาซ้ายครับไม่กลับไปที่เดิมนะถ้าตายแล้วมาเติมเลย
เดินเดินหน้าไปเรื่อยเดินเดินหน้าไปเรื่อย
ตอนนี้อยู่ธงล่างตอนนี้อยู่ธงล่างสุดซ้ายสุดนะครับ
ตายแล้วนี่
ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะนี้น้อยไปฝ่ายคนละตาย
ตายวิ่งซ้ายตายวิ่งซ้ายนะ
ตายไม่ได้เดินมาโอเคโอเคโอเคเริ่มเริ่มใหม่เริ่มใหม่
เริ่มใหม่เริ่มใหม่เอ้ยมัน
เริ่มเริ่ม
อะไร
ไอ้เหี้ยธงล่างเรามันมีโอเป้าอยู่
เร็วเร็วล้มลุกช่วยหน่อยไอ้เหี้ยมันจะยึดธงเรา
เอาหมดนี้แต้มเนี่ยแต้ม
ขวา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 
โอ้ย
เออโอเค
ได้เลย ไม่มีช่อง
ไป
ไปไปยึด
ขวาขวาบน
ขวาขวา
ขวาบนขวาบนเอ้ย
เหลือธงเดียว
โอเคโอเคเอาธงละเอาธงหน้าบ้านหน่อยดิเอาธงหน้าบ้าน
ล้มลุกล้มลุกช่วยหน่อยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันมา
โอ้ย
หน้าบ้านมิโอเป้าอยู่เว้ยมึงต้องยึดธงที่มันเลยมิโอไปเว้ย
เลยมีโอกไงด้านบนมาดิ
ไปงั้นบนเลย
เหลือไม่กี่วิแล้ว10 วิ10ไอ้18 วิ
ไม่ทัน
โหจำบ้าน
แต่ไม่เป็นไรมันไม่นับธงหรอกมึงไม่เป็นไรหรอกมันไม่นับธงนี่หรอก
อะไรมั่งไม่ได้นะ
มันนับว่าเราอะไรวะไม่เข้าใจ
มันน่าจะมีคะแนนทีหลังอ่ะ
มาแล้วมาสรุป
บนบนหน่อยบนหน่อยบน
น่าจะมีสรุปคะแนน
โอ้ไม่ทันว่ะไม่ทันว่ะ
พี่ยังไม่ฆ่านะยังไม่ฆ่านะพี่หัว
แไม่ที่หนึ่งนับธงเหรอวะ
มันฮะมันไม่ได้นับธง
นับอะไรวะ
มันนับคะแนนไอ้เหี้ยธงที่มึงเห็นน่ะคือสถานะธง
นับคะแนนหมายถึงว่าถ้าเรามีธงอยู่ก็คือได้คะแนนเพิ่มแค่นั้นแหละ
เก็บมันไม่
ไม่ใช่นะ
อย่างอื่นเลยอะมึง
นับเหมือนเดิมเลยนับ